สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮงค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้เรามีแนวทางตัวเลขนำโชคมาฝากค่ะ มาเฮงไปด้วยกันกับกูรูพาเฮง แนวทางตัวเลขรอคุณอยู่ เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลข โดยอ้างอิงจากสถิติและความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งที่ผิดกฎหมายในทุกกรณี และคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและแฟนๆช่องกูรูพาเฮงทุกท่าน เรากลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันกับการพูดคุยและวิเคราะห์ แนวทางตัวเลขจากสถิติย้อนหลังเพื่อใช้เป็นแนวคิดประกอบการตัดสินใจนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูแนวทางของงวดประจำวันที่ 11 มกราคม 2569 แอดขอพาทุกท่านย้อนกลับไปดูผลรางวัลจากงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ ในงวดที่ผ่านมานะคะ แอดได้วิเคราะห์แนวทางไว้ที่เลขเด่น 8 และรอง 3 นะ ซึ่งแนวทางของเลขเด่น 8 ที่แอดได้วิเคราะห์ให้ไว้เป็นแนวทางไปประกอบการพิจารณา อันนี้ไปตรงกับ 2 ตัวบนของฮานอยเฉพาะกิจนะคะ และก็ยังจะเข้า 2 ตัวล่างของฮานอยปกติอีกด้วยนะคะ สรุปแล้วแนวทางของเลขเด่น 8 ที่แอดได้ให้ไว้เข้าไปทั้งหมด 2 นอยนะคะ FC ส่วนแนวทางของเลขรอง 3 อันนี้ก็เข้าทั้ง 2 ตัวล่างของฮานอยเฉพาะกิจ แล้วก็ยังจะเข้าฮานอยพิเศษด้วยนะคะ แล้วก็ยังจะเข้าทั้ง 2 ตัวบน แล้วก็ 2 ตัวล่างของฮานอยปกติอีกด้วยนะ FC ถือว่าแนวทางเลขเด่นเลขรองที่แอดได้วิเคราะห์ให้ไว้ก็พอจะเข้าอยู่หลายนอยนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมา แต่ก็อย่างที่แอดย้ำอยู่เสมอนะคะว่าไม่มีใครล่วงรู้ผลรางวัลได้แน่นอนนะคะ สิ่งที่แอดทำได้ก็คือทำได้แค่เพียงวิเคราะห์จากข้อมูลสถิติย้อนหลังและประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาไปย้อนดูแนวทางตัวเจาะที่แอดได้วิเคราะห์ให้ไว้เป็นแนวทางในงวดที่แล้วกันอีกครั้งนะ แอดได้วิเคราะห์แนวทางไว้ให้ที่เลข 89 ค่ะ ซึ่งแนวทางของตัวเจาะ 89 อันนี้ก็ไปใกล้เคียงกับผลรางวัลของ 2 ตัวบนฮานอยเฉพาะกิจนะคะ แล้วก็ตัวเจาะอีกตัวหนึ่งนะที่แอดได้ให้ไว้เป็นแนวทางก็คือเลข 83 ซึ่งอันนี้ก็โดนใจแบบตรงๆเลย เพราะว่าผลรางวัลของฮานอยปกติออก 2 ตัวล่าง 83 แบบเต็มๆไปเลยนะคะ FC ก็พอจะได้มีเฮกันบ้างนะ ส่วนกลุ่มเลข 3 ตัวรอบที่ผ่านมาก็เสียดายค่ะ หลุดนะคะ หลุดหมดทุกตัวยังไงแอดก็ต้องขออภัย FC มาณที่นี้ด้วยนะคะ แต่ยังไงแอดก็ต้องขอแสดงความยินดีสำหรับ FC บางท่านที่อาจจะโชคดีจากแนวทางที่แอดได้วิเคราะห์ หรือว่านำเสนอไปเมื่องวดที่แล้วนะ แนวทางที่แอดนำเสนอในคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขเด่นเลขรองตัวเจาะหรือว่าในส่วนของกลุ่มเลข 3 ตัว ล้วนมาจากการวิเคราะห์จากสถิติย้อนหลังและประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะ และตัวแอดเองก็ไม่ได้สนับสนุนให้ FC กระทำการใดๆที่ผิดกฎหมายนะคะ และขอให้ลงทุนแบบมีสติ ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างเหมาะสม และก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจจาก FC ที่ติดตามกันมาโดยตลอด แม้ว่าบางวันอาจจะมีวิเคราะห์พลาดวิเคราะห์หลุดนะคะ หรือบางทีก็ น้อยในส่วนของการเข้าของตัวเจาะนะคะ แต่ก็ต้องขอขอบคุณและตัวแอดเองก็ยินดีที่จะแบ่งปันแนวทางให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้และคิดว่าเนื้อหามีประโยชน์นะ ก็แค่ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องกูรูพาเฮงไว้นะคะ และถ้าเป็นไปได้อย่ากดข้ามโฆษณานะ แอดจะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยยังไงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แอดขอให้ทุกท่านโชคดีมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงและสมหวังในทุกประการค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมแนวทางของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 11 มกราคม 2569 ว่าจะมีตัวเลขอะไรที่น่าสนใจ เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติ และ VIP งวดประจำวันที่ 11 มกราคม 2569
ขอบคุณที่รับชมค่ะหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกูรูพาเฮงนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้ถ้าไม่ตรงใจก็สามารถปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะ